ธนาคาร CIMB THAI นะครับเปิดให้จองซื้อหุ้นกู้บริษัท ซีพี แอ็กซ์ตร้า จำกัดมหาชนนะครับชนิดระบุชื่อผู้ถือประเภทไม่ด้อยสิทธิ์ไม่มีประกันและมีผู้แทนผู้ถือหุ้นกู้โดยบริษัท ซีพี แอ็กซ์ตร้า จำกัดมหาชนหรือ หลายท่านรู้จักในชื่อเก่าคือ แมคโคร นะครับที่ถูกซื้อไปแล้วแล้วก็เปลี่ยนเป็นบริษัท ซีพี แอ็กซ์ตร้า จำกัดมหาชนนะครับ ซึ่งตัว แมคโครนั้นนะครับประกอบธุรกิจศูนย์จำหน่ายสินค้าและ สินค้าแบบขายส่งนะครับในระบบสมาชิกซึ่งภายใต้ชื่อเก่าคือแมคโครนะครับบริษัทได้ดำเนินการขยายจำนวนสาขาเพื่อจำหน่ายสินค้าอุปโภคบริโภคให้แก่ลูกค้าสมาชิกและผู้ประกอบการทั่วประเทศเลยซึ่งประกอบด้วยกลุ่มลูกค้านะครับรายย่อยนะครับ ผู้ประกอบการร้านอาหารโรงแรมธุรกิจจัดเลี้ยงนะครับรวมถึงกลุ่มผู้ประกอบธุรกิจบริการได้แก่ไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานภาครัฐและสถานศึกษาหรือธุรกิจอื่นๆนั่นเองนะครับเรียกว่า อยู่กับเรามานานนะในชื่อเก่าคือแมคโครในชื่อใหม่คือบริษัท CP Axtra จำกัดมหาชนนะครับออกเสนอขายหุ้นกู้จำนวนทั้งหมด4ชุดด้วยกันชุดที่1อายุ1ปี6เดือนอัตราดอกเบี้ยยังไม่เคาะนะอัตราดอกเบี้ยโดยประมาณ3 ถึง 3.5 3 ถึง 3.15% ต่อปี ชุดที่2อายุ3ปีอัตราดอกเบี้ย 3.2 ถึง 3.35% ต่อปีชุดที่3อายุ5ปีอัตราดอกเบี้ย 3.55 ถึง 3.7% ต่อปีชุดที่4อายุ7ปีอัตราดอกเบี้ยโดยประมาณ 3.8 ถึง 3.95% ต่อปี อันดับความน่าเชื่อถือของบริษัทนะครับ A บวกนะครับ Positive อันดับความน่าเชื่อถือของหุ้นกู้ A บวกนั่นเองนะครับ คาดว่าจะเปิดให้จองซื้อวันที่ 8 วันที่ 11 และวันที่ 12 กันยายน 2566 นะครับ จองซื้อขั้นต่ำ 100,000 บาท ทวีคูณครั้งละ 100,000 เสนอขายต่อประชาชนเป็นการทั่วไป โดยให้บุคคลธรรมดาที่เป็นผู้ลงทุนสถาบันจองซื้อในฐานะผู้ลงทุนทั่วไปเท่านั้นนะครับ เป็น PO นะ อยู่ระหว่างกลต.พิจารณาซึ่งยังไม่มีผลบังคับใช้การจัดสรรขึ้นอยู่กับดุลพินิจของผู้จัดการการจัดจำหน่ายหุ้นกู้ โปรดทำความเข้าใจในหลักสินค้าเงื่อนไขผลตอบแทนและความเสี่ยงก่อนการตัดสินใจลงทุนสามารถที่จะดูหนังสือ ดาวน์โหลดหนังสือชี้ชวนนะครับใต้คลิปวิดีโอนะครับ แล้วก็กลับมาพบกันในซีรีส์หุ้นกู้น่ารู้นะครับกันใหม่นะ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะครับ คำเตือนนะครับก่อนตัดสินใจลงทุนผู้ลงทุนต้องใช้วิจารณญาณในการพิจารณาข้อมูลรายละเอียดเกี่ยวกับผู้ออกตราสารหนี้และเงื่อนไขของตราสารหนี้นะครับรวมทั้งความเหมาะสมในการลงทุนและความเสี่ยงที่เกี่ยวข้องเป็นอย่างดีการมีผลใช้บังคับของแบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนนี้ มิได้เป็นการแสดงว่าคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์ คณะกรรมการกำกับตลาดทุน หรือสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์แนะนำให้ลงทุนในตราสารหนี้ที่เสนอขาย หรือมิได้เป็นการประกันราคาหรือผลตอบแทนของตราสารหนี้ที่เสนอขาย หรือรับรองความครบถ้วนถูกต้องของข้อมูลในแบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนนี้แต่อย่างใด ทั้งนี้การรับรองความครบถ้วนถูกต้องของข้อมูลในแบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนนี้เป็นความรับผิดชอบของผู้เสนอขายตราสารหนี้ หากแบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนมีข้อความหรือรายการที่เป็นเท็จหรือขาดข้อความที่ควรต้องแจ้งในสาระสำคัญ ผู้ถือตราสารหนี้ที่ได้ซื้อตราสารหนี้ไม่เกิน1ปีนับแต่วันที่แบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนนั้นมีผลใช้บังคับ มีสิทธิ์เรียกร้องค่าเสียหายจากบริษัทหรือเจ้าของตราสารหนี้ได้ตามมาตรา 82 แห่งพระราชบัญญัติหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์ ปีพุทธศักราช 2535 ทั้งนี้ภายใน 1 ปีนับแต่วันที่ได้รู้หรือควรรู้ว่าแบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนเป็นเท็จหรือขาดข้อความที่ควรต้องแจ้งในสาระสำคัญ แต่ไม่เกิน 2 ปีนับจากวันที่แบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนมีผลใช้บังคับ ผู้ลงทุนสามารถที่จะตรวจสอบ หรือขอสำเนาแบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนได้ที่ศูนย์สารสนเทศตลาดทุนสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์ 333/3 ถนนวิภาวดีรังสิต แขวงจอมพล เขตจตุจักร กรุงเทพมหานคร 10900 ในทุกวันทำการของสำนักงาน เวลา 9 นาฬิกาถึง 12 นาฬิกาและ 13 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกา หรือทางเว็บไซต์ www.set.or.th คำเตือน การลงทุนมีความเสี่ยง ผู้ลงทุนต้องศึกษาข้อมูลก่อนการตัดสินใจลงทุนทุกครั้งและก็ทุกประเภทด้วยนะครับ ก่อนจากกันนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับ แล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ แล้วก็ติดตามนะครับ เรื่องราวเกี่ยวกับการออมเงินนะครับ หุ้นกู้ แล้วก็บัญชีธนาคารต่างๆ บัญชีเงินฝากต่างๆนะครับ แคมเปญที่สำคัญต่างๆนะครับ ได้ที่channel นี้เลยนะครับ ฝากกดไลค์หน่อย มีคลิปมากมายนะครับ ที่จะนำเสนอในทุกๆวันนะครับ ที่ผมจะนำมาเล่านะครับ เรื่องราวเกี่ยวกับการเงินการธนาคารนะครับ หุ้นกู้นะครับ เงินฝากต่างๆนะครับ รวมถึงเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะครับ ด้านอสังหาริมทรัพย์นะครับ ที่ผมจะนำมา เล่าให้ฟังนะครับ แล้วก็ลองดูนะ มีหลายคลิปวิดีโอมีหลาย episode เลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ผมทำ playlist เอาไว้นะครับ เรื่องราวเกี่ยวกับ แต่ละหมวดหมู่นะครับแยกเอาไว้ด้วยสามารถย้อนกลับไปชมได้ฟรีๆเลยนะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งฟรีๆเลยแล้วก็ผมอัพคลิปทุกๆวันนะครับยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้หน่อยขอคนละ1ไลค์นะครับหรือใคร สนใจคอมเมนต์ก็ยินดีนะครับคอมเมนต์ปรับปรุงแนะนำกันเข้ามาได้นะครับไม่มีปัญหาอะไรนะครับแล้วก็ในปีนี้ก็จะมีเรื่องราวอื่นๆที่ผมจะนำมาเรียกว่าเล่าให้ฟังนะครับเรื่องราวเกี่ยวกับ นอกจากจะเป็นบัญชีธนาคารแล้วนะครับเรื่องราวเกี่ยวกับหุ้นกู้แล้วก็คงจะเป็นการพูดคุยถึงหุ้นนะครับ กับเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยในเรื่องของกองทุนรวมนะครับ การซื้อหรือการลงทุนในหุ้นกู้นะครับรวมถึงการประกอบธุรกิจหรือภาษีต่างๆนะครับที่เป็นเรื่องใกล้ตัวของเราท่านๆนะครับก็คงจะนำมาฝากกัน นะครับเหมือนเดิมเหมือนเช่นเคยนะครับ